โอ้ย
แล้วมีเหลืออีกคนนะ
มีเจ็ดไงผมก็เลยถามเรื่องห้า
แปดเราเล่นแปดป่ะเจ็ดแปดเจ็ดไม่เหรอ
เราแปด
หมดเวลา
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 ตาวะ
ยังไงอะออกคู่ออกคู่
ออกเดียวดิ
เฮ้ยออกเดียวเหรอ
เดียวเดียว
ใครชนะวะ
เหลืองเขายิงแฉลบ
อ๋อเหลืองมันต่อลูกครึ่งนี่หว่า เหลืองต่อลูกครึ่งบวกนี่หว่าเหลืองอะ
ขยับขยับไปขยับไปจากก็มันตลอดก็เลยมาไม่ทัน
ไม่บล็อกอะไรเลยคุยกันเรื่องบล็อกช่วยบล็อก
อย่างไอโบ้ก็
เขาเห็นเพื่อนกันแต่เด็กเขาเบาให้อยู่แล้ว
สนุกแล้ว
ไอ้มันมัน
เราก็ได้แต่ยิงไม่เข้าเอง
บอย
เปลี่ยนประตูชั่วคราวเว้ย
เพื่อนกันเขาไม่เอาแรงหรอก
ไปรับไปเลยนะ ไหนเป็น ให้ตีก่อนให้ตีก่อน
เฮ้ยเอาเด็ดดิแม่ขนาดเที่ยวนู่นละ
ยิงยิงมาแล้วขวาไปโน่นไงฉลับมานี่ก็เลยมา
สองลูกก็แฉลบสองลูก
มาไม่ทัน
ใกล้ใกล้นะเห็นแล้วส่งดิ
ไอ้คนนี้ไม่เก่งขาเก่งเอว
ใกล้ใกล้
ลูก ลูกจานแกฉีดยาเมื่อกี้ดีนะปัดเต็มมือไม่งั้นก็เสียบเลย
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยว ยิงเลย
อุ้ย
ไอ้กลางคนเว้ย
ลงมาเลยออกออกออก
โดนนะโดนนะนั่นไงเตะ
แปะมาหลังจอนดูหลัง
เยี่ยม
ยังยัง
ไปเองไปเอง
โอ้ยโอ้ยโยนสวยเลย
เรียกยกขาหลบยกขาหลบ
มือมือมือ คนเดียวคนเดียว
ไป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 
คอมด้วยอะไร
ผมมายกขาหลบไม่ได้จะเล่นเลย
เฮ้ย ได้อะลูกไซส์ด้วย เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
สวย หยอดเบานิดเดียวโอ้สวย
ไม่โดนไม่โดน
โอ้บอยก็ถูกว่ะ
ช่วยเขาหน่อยไปช่วยเขาหน่อย เร็ว
ขยับไม่ให้เห็นดิขยับไม่ให้เห็นดิ
มาเก่ง
เอาสามคนแล้ว
เสร็จแล้ว
ตีอย่าลุดอย่าลุดตีถอยไป
เฮ้ยโอ้ย
เก่งมาก
เอ๊
ดีป่ะ
เอ๊ทำอะไรไว้เนี่ย
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวเรียก
เฮ้ย
สบายสบาย
มันไม่ได้เคลื่อนไหวเลยนะ
ทุ่มใจทุ่มใจมันตีมันตี บอลมงบอลมงบอลมง
พี่โง่
ไม่ไล่เดี๋ยวมาเล่นบอลอ่ะ
เอาไป เอาเอาดีดีดี กลางคนเว้ยกลางคนเว้ย
เล่น เล่นไปตั้งนาน
แล้วลูกบอลทำไมอยู่ข้างในอ่ะ เอ๊ทำอะไรไว้เนี่ย
เอาก่อนเอาก่อนกดกัน
โอ้เล่นบอลเถอะ
เฮ้ยเล่นบอลคนเดียวครับ
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เฮ้ย
สามไม่แน่ตั้งนานว่าคิดว่าเข้าอ่ะ
สี่สามสามนาที
นี่มาแล้วนะเรียกก่อน เชิญเชิญ
เอ็ดทางมานี่ดิเออ ดูนี่ดิทางมานี่ตัวดิเออ
แต่เขาก็เขาต้องใส่ว่าอุ้ยทำไม ไม่เล่นนาน
เอาแล้วโอกาสทอง
เฮ้ย เฮ้ย
คุยกันดิ
แน่นอนว่ะ
ไม่คุยกันนะ
แน่นอนว่ะ
โอ้
ทำไมแบบ
สวยพี่
เจริญศักดิ์กับนี่อีกแล้ว
เอากับเท้า
เจริญศักดิ์กับธีรศิลป์เนี่ยเมื่อวาน
เข้ามาดิ
โอ้
โทษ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 
จับไม่ได้จับไปแล้วจับไปแล้ว
ตามไปพี่ตามไปหน่อย โอ้โห ไม่ทัน
แตะยิงเดียวเดียวเดียว แตะแล้วยิง ตีแล้วเข้า
โอดีโอ โอดีโอเฮ้ย
เหมืออยู่
จับด้วยเลยจับ
ไม่ใช่สีแดงสีแดงยิงก็ไม่ใช่
ยัง
อ๋อ เออเราเราโดนยิง
ทีเดียวทีเดียวไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ นู่นนู่นใกล้
ได้โอ้โห
ๆดีว่ะดีว่ะ
สูงเนี่ยเขาไปเซ็ตใหม่เลยขึ้นมาแล้วเริ่ม
เดียวเดียวเดียว เลื่อนได้เป็นเป็นร้อยเปลี่ยนมาศูนย์
สวย
ซ้ายเท้าซ้าย
เข้าจอนเข้า
เอ็ดไปเอ็ดไป
มาละ
เฮ้ยหลอก
ไอ้เหี้ย
เล่นหลอกกันดิ
เดี๋ยวมาก่อนมาก่อนหลอกแบบเนี้ยโอ้โห สวย
แน่นอนไป ไอ้แต้มเอา
เฮ้ยโอ้ เฮ้ยโอ้
เสียผมโล่งเดียวเลย
พี่โด่งมึงบอกมาเลยพี่โด่งเฮ้ยเราได้เหรอมึงมาเลย
ไม่ใช่มั้ง ใส่หนีตีเมื่อกี้ ใส่หนีเฉยเลยเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ย ใส่หนีตีเมื่อกี้เลยถ้าไม่ใส่หนีเสร็จเลย
เล่นหน่อย
โยกเอาโยก
โอ้โห
มาสวยเลย
จอนจอนใจเย็นจอน
ยิงเลย
โก้
จอนหาช่องช่วยดิ จอนเวลาเขาเนี่ย
เดี๋ยวยังไม่ออกเร็วเร็ว พี่ดีพี่ดีเล่น ยอดมา สวยมาก
พี่
สวยโอ้เย็นๆเลยเหลืออะไร เออจ่ายด้วย
ไม่ได้เสีย
ทีเดียว
จ่ายจ่ายบอล
รอรอเราขึ้นอยู่
เดียวแล้ว
เร็วเร็ว
เหลืองต้องขยับแล้วบอกเขาป้ายนี่ก็ตรงนี้ไปยืนอยู่นั่นไม่ออกไหนเลย ไอ้นี่เขามานี้ก็ไม่เห็นตามมา
ก็ออกคู่เหรอ
ขึ้นโอมไม่ยืนขึ้นฟ้า
แทนเนาะ มามา
เร็ว
เขาไม่มาไล่จะรีบไปทำไม
เร็ว จอนมาเลี้ยงมา
สีเหลืองก็ยิงได้อีกนะ นอกอยู่
หาช่อง เดี๋ยวเดี๋ยวจอนไปยืนหนึ่งดูนะจอน
เดินเลยเดินเลยเดินเลย
จอนช่องจอนช่องช่องซ้ายขวาอย่างเดียว
สี่บาทพี่ ไหนสี่บาท ชอบเล่งขายเกม
หมด หมดเวลา
เอาฝั่งไหน
ขาลงขาลง ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
จริงๆนานนะ
ออกคู่
แป๊บประตูไหนได้
ใครกดอ่ะโอ้ยไม่ได้กดด้วย
จริงๆจริงๆได้เล่นนานนะ
แตกไปหมดเลย
เปิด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 เขาเล่นนะ
กดแล้วนะ
เล่นเล่นเล่น
ไม่ออกเว้ยลูกประตู
ดูเวลาด้วย
กดแล้วกดแล้ว
ดึงนิดอ่ะดึงฝืนๆหน่อยล็อกไว้
ตูเรื่องอัตโนมัติเหรอบอย เหี้ยแม่งเฟี้ยวอ่ะ
อะไร